สวัสดีครับเพื่อนๆก็ อันนี้เราอยู่ในโซนมังงะกันอีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆนะ อันนี้นี่น่าจะเด็ดอยู่แหละ เป็น เป็นกล่องของดู มาจากเนชั่น อ๋อซึ่งซึ่งให้มั่นใจเดาได้เลยก็คือ ค่อนข้างมั่นใจว่ามันคือโดเรมอน Limited Edition นะครับ ก็ เอาจริงๆก็ ที่มั่นใจเพราะว่าเนชั่นไม่ค่อยได้สั่งอะไรเท่าไหร่แล้วอะ เนาะ ก็แกะกันเลยนะครับ ชุดนี้นี่บอกเลยว่าผมว่ามัน overprice มากในแง่ ก็จะว่า คือไงเดีย overprice มันก็คือมันแล้วแต่คนบุคคลคิดเนาะเพื่อนๆเนาะแต่สำหรับ สำหรับ ยุคสมัยนี้กับของที่ได้สมัยนี้คือมันเป็นอันหนึ่งมันเป็นงาน โดราเอมอนอะเพื่อนๆนึกออกไหมครับ มันก็ คนเก็บว่า niche อยู่แล้วเด็กสมัยนี้ อ่านไหมเหรอผมไม่รู้เลยนะโดเรมอนเนี่ย เด็กๆก็พอมีบ้างแต่ลูกผมมันไม่เอาเลยไม่รู้นะโดเรมอนเนี่ย เออแปลกเลยว่า คือคือเด็กสมัยนี้ส่วนตัวแล้วกัน ส่วนตัวแล้วกันผมว่าเด็กสมัยเนี่ยมัน เขาโตเร็วอ่ะเพื่อนๆเขาโตเร็ว โตเร็วกว่ารุ่นเราเยอะ แล้วก็มันมี option ให้เลือกมากมายมหาศาลอย่างแบบ คือเปิดไป Netflix อย่างแค่ของเด็กอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะมีแบบอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจ เยอะมากนะครับ มันก็ นั่นแหละ มันมันยากนะ อย่างสมัยก่อนเรา ยุคผมยุคเราเงี้ย มันมีอะไรมา มันก็ มีอะไรออกขึ้นทีวีเราก็ดู <laughs> อันนี้มานะครับ ก็จะมาก็จะแพ็คมาค่อนข้างดีนะเพื่อนนะ มีมาเป็น bubble แบบแข็งมาให้เลยอะไรเงี้ย ก็ นะครับ เดี๋ยวนะก็มั่นใจมั่นใจว่ามันคือโดราเอมอน นะฮะโดราเอมอน โทเตโอกิโดราเอมอน Boxset โดราเอมอนตอนขนหัวลุกสุดจะหลอนนะครับ เป็นชุดพิเศษที่ว่า ผมมั่นใจว่าคนไม่ได้ซื้อเยอะ <coughs> ชุดนี้ พอคนไม่ได้ซื้อเยอะ ผมก็เลยมั่นใจว่าผมก็ต้องซื้อ เพราะว่า อีกหน่อยมันจะไม่มี อ้าว นี่อะไรอ่ะ นี่ของแถมนะเพื่อนเนาะ วิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อย ก็เป็นแพ็คชุดแถมมาให้หนึ่งเรื่อง ให้เดาคือไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเนาะ ก็น่าจะเป็นของแถมนะก็วางไว้ นั่นเราก็นึกว่าอะไร แถมอะไรมาบ้าง แถมถุงเน็ต ถุงถุงกันความร้อนเหรอ กันความร้อนเนชั่นนะครับ เฉยๆไม่ค่อยได้ใช้โอ้ย แต่อันนี้แหละ อันนี้แหละเด็ดนะครับ ถุงอันนี้น่าจะดี ถุง Limited โดราเอมอนนะครับ โอ้ อันนี้แหละ อันนี้แหละดี ผมว่าถ้าในแง่ ถ้าเป็นยุคเก่าแล้วกัน ถ้าเป็นยุคเก่าแล้วกัน กระเป๋าใบนี้ก็คือ เนี่ย not for sale นะผมบอกว่า not for sale แปลว่าอะไร งานลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆนะ ก็ ไม่รู้ไม่รู้มันจะมีเป็นเหมือนกับยุคสมัยนี้ไหมที่แบบสิบปียี่สิบปีให้หลังมานั่งดูเหมือนกับที่ผมมีของปัจจุบันของสะสมปัจจุบันณณวันนี้เพื่อนๆนะของสิบปียี่สิบปีที่แล้วที่มาดูเฮ้ยถ้าคุณเก็บชุดนี้แล้วคุณต้องมีกระเป๋าใบนี้นะใบนี้นะ อันนี้ก็คืออารมณ์นั้นเลยเพื่อนๆเนาะ มันคือชุดกระเป๋าโดราเอมอนงานลิขสิทธิ์นะเนี่ยอันนี้แล้วก็ สวยอะเนี่ยดูสายก็ขายสายโดราเอมอนอะเอออันนี้อันนี้เก็บได้นะครับอันนี้อันนี้ของเนชั่นเองก็โอเคเอาไปใส่ของ กันความร้อนเหรอ ทำไม เนี่ยเปิดมาแล้วมันมันหน้าตาเป็นยังไงหน้าตานี้ หรือเก็บหนังสือ เก็บหนังสือกันมันพังได้ไหมผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์เขาคืออะไร เนาะ ก็ เก็บหนังสือก็ได้ละมั้ง เนาะ โอเคก็ว่ากัน แล้วมันเซียวมีมีมีเซียวกาวข้างบนด้วย ก็คงจะ แบบนั้นแหละเนาะเออผมไม่รู้นะครับก็ไว้ว่ากันว่ากัน อันนี้ก็สรุปก็คือเป็นเก็บความเป็นเงินเงินข้างในอ่ะก็เก็บความเย็นได้แต่แต่เข้าเนื้อหาเลยก็คือน่าจะเป็นตัวนี้แหละ เนาะ หรือหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับเหมือนกับฮาโลวีนเนี่ยชุด Boxset น่ากลัวตรงนี้ก็ไม่ใช่ก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่ตอนใหม่นะเพื่อนๆนะ เอ่อ มั่นใจว่ามันคือ เป็นดึงตอนเก่ามาที่เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องผีผีขนหัวลุกแล้วกันเนาะของโดราเอมอนก็แกะเลย กล่องนี้ หลายหลายคนตามเพจที่ผมดูก็ โอกาสที่จะซื้อว่าผมว่าน้อยเพราะว่า ราคามัน สูงมาก สำหรับ เอาไม่มากสำหรับยุคนี้หรอกแต่ว่า คุ้มไหมกับการซื้อชุดนี้แล้วได้ ได้สิ่งที่เขาได้สิ่งที่เขาแถมมานะเพื่อนเนาะส่วนตัวผมมองอย่างนี้ปุ๊บอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องซื้ออ่ะมันต้องเก็บไว้นะครับ โอเค นะครับเปิดมาก็จะเจออย่างนี้ ในกล่องก็จะเป็นกล่องโฟมกันมาอย่างนี้นะเพื่อนนะไม่น่า ไม่น่ามี ก็ไม่น่ามีอะไรเสียหายอ่ะผมเก็บเงินเข้าไป ปึ๊บ โอเค ก็ก็ไม่ใหญ่อย่างที่คิดนะเพื่อนนะมันก็ ก็เล็กกระทัดรัดอยู่เดี๋ยวเรามาดูกัน ปิดมาสี่ทิศทางเลย สี่ทิศทางทางเขียนเลยเพื่อน ก็ค่อยๆแกะเนาะ อันนี้ใช้เวลาเป็นไอเทมเดียวของของคลิปนี้ เราก็จะใช้เวลาแกะกัน ให้มันละเอียดหน่อย ถ้ามัน โอ้โห ผมอะไรรู้ไหม ผมกลัวว่ามันแพ็คมาดีจนผมไม่อยากแกะ เนี่ย เอาไงดี ดีเลม่ามาก ดีเลม่ามาก ไม่แกะก็จะโดนเพื่อนด่าไหมเนี่ย อุ้ย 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 <laughs> ผมขอ มันมี มันโอ้ มันมีแบตเตอรี่มันเพื่อน โอ้โห มันมีชาร์จ ยู เอส บี ว่ะเพื่อน นี่ โอ้โห เอาไงดีอะ เอาไงดีอะ นี่ ใช่ไหม เนี่ย Type C นะเพื่อนๆนะ เฮ้ย มันล้ำขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ที่ชาร์จ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ Type C นะครับ อนาคตแปลว่าอะไร แบตน่าจะไม่รอด สิบปี สิบปีที่ผมพูดไปเมื่อกี้ น่าจะไม่ติดแล้วล่ะเพื่อนๆนะ มันมีที่ชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ข้างในก็คงจะมีเล่ม เนี่ย พอแตะมันจะมีแม่เหล็กตรง แม่เหล็กตรงนี้เพื่อนๆ ตึ้ง เอ้ย เดี๋ยว อ้าว เป็นกรรม เอาแล้วเพื่อนๆ ผมว่าฐานไปแล้วแหละ นี่ดูดิ แล้วพวกเนี้ย ข้อเสียคือถ้าเราไม่ชาร์จอ่ะ มันก็จะเสียด้วยว่ะเพื่อนๆเอ้ย โอ้โห ยากเลย อืม ผม เยอะมากมากเลยอ่ะ อยากเก็บอย่างเงี้ย เพื่อนๆ แล้วเนี่ยมันเป็นรูปผีรอบๆนะเพื่อนๆ รูปผีรอบๆ ถ้าแตะตรงนี้ มันมีอย่างหนึ่งคือผมสามารถ แค่เจาะตรงนี้แล้วก็ชาร์จได้ ผมก็จะไม่ลำบากอะไร ถ้าแกะออกมา ผม ผม describe ให้คร่าวๆแล้วกัน เออ คือเพื่อนๆ มัน มัน มันฝังจิตฝังใจมากเลยว่ะ แกะดีไหมเนี่ย ผมไม่อยากแกะ เอาตรงเลย บอกตรงเลย ผม ผมชอบอย่างนี้ เพราะมันซีลมาสวย คือ คือผมให้ดูหน้าตาก่อน ระหว่างทำใจ เดี๋ยวดูไงดี โดนด่าอีกแล้ว <laughs> ก็นี่นะเพื่อนๆนะ เป็น เป็นแผ่นตรงนี้ อะคริลิก อันนี้เป็นไม้นะครับ นี่ไม้ ถอดตรงนี้ออกมาปุ๊บ ข้างในก็จะเป็นหนังสือ เข้าใจว่าเล่มเดียวด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ มันเป็นหนังสือเล่มเดียวด้วย ที่รวบรวมตอนผีต่างๆของ ของเรื่องโดราเอมอนนะครับ แล้วก็วางเข้าไปนู้น โอ้โห แล้วก็เนี่ย มีชาร์จเพื่อนๆเห็นดูนะ Type C ชาร์จเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะ ไฟก็จะติดตรงนี้แล้วก็เป็นรูปผีตอนคืน โอ้โหยากว่ะเพื่อนๆถ้าถ้าผมไม่ทำไม่แกะ มันก็จะแบตตัวนี้มันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะมันเป็นแบบ recharge น่าจะเป็นกลไกมันน่าจะเป็นตรงนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยไฟอยู่นี้ข้างใน เออผมผมยอมโดนด่าแล้วผมขออนุญาตขอไม่แกะก่อนดีกว่าว่ะ เอาจริงเลยอะ่ะ เพราะถ้าผมแกะเนี่ย มันหมดเลยอะ่ะ คือหนึ่งหนึ่งผมต้องไปหา ถุงอะไรที่มันปิดพอดีพอดีแบบนี้ ไม่อยากแกะเลยว่ะเอาตรงขอโทษด้วยเพื่อนๆเฮ้ยขอโทษจริงผม ไม่แกะได้ไหม <laughs> ก็อย่างมากเดี๋ยวผมไปหาทาง เปิดรูนี้นิดนึงแล้วก็ หาวิธีชาร์จเอา ชาร์จได้นะครับ ไว้สำหรับชาร์จเท่านั้น แต่โอ้โหแต่พังแน่นอนอ่ะ มันไม่มีใครมี discipline พอความพยายามพอที่จะ มานั่งชาร์จมันตลอด ทุก เดือนทุกปีหรอกแล้วอยู่สิบปียี่สิบปีอะไรเงี้ยเพื่อนๆเนาะ เออ แต่ต้องทำอ่ะตรงนั้นอ่ะ ไม่งั้นก็เปิดไม่ได้แต่เพื่อนๆดูไว้เลยมันจะมีปุ่มสีทองๆตรงนี้ กดปุ๊บ ไฟมันก็จะติด แต่เนี่ยไฟมันดับแล้ว ตอนแรกเพื่อนๆเห็นไหมว่า ว่าว่าถ้าพอมันมีแบตอ่ะ มันก็ทำงานดีนะครับ ผมผมขออนุญาตโดนด่าแล้วผมจบแค่นี้ดีกว่า เนาะมันมันแค่นี้เลยแล้วเล็กมากเลยอ่ะ เล็กแบบเล็กเลย ผมไม่รู้จะ ไม่รู้จะ เอาอะไรเปรียบเทียบอ่ะเอาดาบพิฆาตอสูรเนี่ย เนี่ยวางมันหนังสือมันก็จะอยู่ข้างในเนี่ยเพื่อนๆเนาะขนาดก็เนชั่นก็ขนาดเนี้ย คือมันเป็นหนังสือเข้าใจว่าไม่กี่เล่มอ่ะหรือว่าเล่มเดียวด้วยซ้ำไปมั้งเป็นรวมตอนผีแล้วอยู่ข้างในนี้นะครับ ต้องเปิดยกอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็กดไฟมันก็จะบือบือน่ากลัวน่ากลัว ซึ่ง น่าเก็บไหมอ่ะ ต้องทำใจเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ เพราะมันราคามันสูง ถ้าจำไม่ผิดคือราคาสูง เพื่อนๆไปดูในเช็คเว็บเนชั่นได้ ผมว่าน่าจะยังพอสั่ง รู้สึกเป็น pre-order ด้วยมั้ง เนาะยังไงลองเพื่อนๆลองดูผมขอโทษจริงผมว่าผมไม่แกะดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปหาทางชาร์จเอาก่อนนะ กดตรงนี้ปุ๊บ ไฟก็ขึ้นมาเป็นรูปโดเรมอน พี พี เนาะเอาแค่นี้แล้วกันขออภัยด้วย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ